ค่ะ ถ้าไม่รีบแก้จะยิ่งไม่ไหวกันไปใหญ่เลย คุณผู้ชมคะ นักท่องเที่ยวหรือบางทีเนี่ย คนที่ไปเที่ยวแถวๆนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ไม่ระบุสัญชาติก็ได้
ทำไม
ไม่เข้าห้องน้ำสาธารณะ เพราะมันมีป้ายเขียนเอาไว้ว่าน้ำไม่ไหล
อ้าวทำไมอะ
แต่เดินไปปัสสาวะในที่สาธารณะแทน แล้วจุดที่ทำข้างๆโรงพักเลยค่ะ สถานที่ราชการที่มีคนเข้าออกติดต่อตำรวจทั้งวัน มีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้นะคะ ตะโกนถามเลย ฉี่ปะเนี่ย นั่งยองๆแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ทำท่าเหมือนใส่กางเกงอะค่ะ ส่วนผู้ชายก็ยืนปัสสาวะตรงริมกำแพง เฮ้ย มันก็มีกลิ่นนะสิ
โอ้โฮ
มันไม่มีน้ำราด
แล้วคือถ้าผู้ชายเรายัง มันก็สกปรกพอกันนะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าก็ยังพอเข้าใจได้
อืม
นี่ผู้หญิงก็ด้วย
มันโป๊อะเนาะผู้หญิงอะ
โอ้
ขับถ่ายไม่พอปัสสาวะไม่พอบางคนค่ะ ไปยืนแต่งตัว จัดระเบียบสวดทรงอยู่ตรงนั้น คนที่เขาไปเห็นเหตุการณ์แล้วเขารู้สึกว่าเนี่ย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 เห็นไหม
โอ้โฮ
ใส่เสื้อให้เรียบร้อยเออเคลียร์เคลียร์ให้มันเข้าพื้นที่
จัดระเบียบหน้าอกเงี้ยเหรอ? อะไรที่ยัดเอาไว้ก็จัดให้มันเรียบร้อย
โกยซ้ายโกยขวาโอเค
<chuckles> อ๋อ
น่านน่านเปลี่ยนค่ะ กระโปรงมันพลิ้วไหวเกินไป
โอ๊ยตาย
ขอสลับใส่เป็นชุดสีดำให้มันเข้ากับท่อนบน เอ้าแล้วไม่ไปห้องน้ำล่ะ งงเหมือนกันค่ะ คนที่เขาอยู่แถวๆนั้นเขาก็งง เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ ว่านี่มันพื้นที่ท่องเที่ยวนะ พัทยาจังหวัดชลบุรี ก่อนหน้านี้น่ะ มีห้องน้ำโรงพักค่ะที่เปิดให้ประชาชนเข้าได้ แต่มีป้ายแปะเอาไว้ในช่วงหลังว่าน้ำไม่ไหล คือเขาตำรวจเขามาแจ้งแหละว่าน้ำไม่ไหล no water ปรากฏว่าแทนที่จะไปหาห้องน้ำห้าง หรือไปเข้าที่โรงแรมอะไรแบบนี้ กลายเป็นว่ามานั่งปัสสาวะอุจจาระตรงกำแพงแทนค่ะกำแพงโรงพัก
อืม
ซึ่งโรงพักอ่ะมันมีคนมาติดต่อราชการอยู่เกือบตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม หรือบางคนนะ ขยับไปหน่อยใกล้ทางขึ้นแฟลตตำรวจ แล้วไอ้จุดที่ทิ้งของเสียคือตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนครับ?
ที่จอดรถของรองผู้กำกับสภ.เมืองพัทยา
โอ้โฮเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าพี่ไม่พอใจการทำงานของตำรวจหรือเปล่าหรือยังไงจริงๆชาวบ้านบอกมีห้องน้ำเอกชนนะแต่มันเสียเงิน
อันนี้มีหนักด้วยเหรอ? ใช่ แล้วเสียเงิน ห้าบาท สิบ บาท
เขาไม่เสีย
โอ้โฮ
เขามาปล่อยตรงข้างๆรถรองผู้กำกับ
อุบาทว์จริง ๆ <chuckles> โอ๊ย
ชาวบ้านบอกว่านี่นะเวลาเดินมาโรงพักติดต่อราชการนะกลิ่นมันลอยเข้าจมูกเต็มๆหรือจริงๆไม่ต้องเดินเข้าโรงพักหรอกลมมันพัดมายังไงก็ได้กลิ่น
เหม็นเยี่ยวอ่ะ
ตรงไหนล่ะแถว
นี่แหละ เหม็นเลยอ่ะ
ลงรถแล้วได้กลิ่นเลย พอเราจอดรถปุ๊บก็
ใช่ ลงรถปุ๊บเหม็นปั๊บ
ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์แป๊บเดียวค่ะได้กลิ่นเหมือนกันก็เลยเดินออกมาก่อนนะคะแล้วก็ฝากเอาไว้
อืม เออ
จะฝากหน่วยงานไหนดีฝากโรงพักก็ไม่ใช่หน้าที่ตำรวจที่ต้องมาทำความสะอาดปัสสาวะไหมแต่ก็เป็นพื้นที่ของโรงพัก
เออ ครับ
ต้องฝากหน่วยงานไหนดีเทศบาล
การท่องเที่ยวไง ท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี
การท่องเที่ยว เออเทศบาลอบตอบจอ่ะหน่วยงานไหนที่ฟังข่าวแล้วไปช่วยหน่อยค่ะ
ดีไหม เออ เออ
หรือประชาสัมพันธ์จุดที่เป็นห้องน้ำสาธารณะจุดไหนดีล่ะมีให้เขาไหม
อืม
รถสุขาเคลื่อนที่จอดเอาไว้ให้บริการจุดท่องเที่ยวจะดีไหมคะอย่างน้อยเขาจะได้ไม่ต้องมาเลือกข้างๆรถรองผู้กำกับ
ครับ เออ แต่ว่าอย่างที่กวางบอกเมื่อสักครู่เนี่ยคือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้กันดีว่ามันมีห้องน้ำเอกชนคุณจ่ายบาทไอ้จ่ายตังค์ห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาท
มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ไหมถึงบอกว่าต้องให้ท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีเนี่ยหรือสมาคมการท่องเที่ยวนะเข้ามาเข้ามาช่วยทำความสะอาดหรือมาช่วยจัดการได้ไหมเพราะว่าเรารับเขามานี่เราอยากให้เขามาเที่ยวบ้านเรา
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชม